ขี่รถอะไร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับ
เงือดต้องขี่รถฮอดรีสอร์ทแต่ยังไงเงือดจะของอยู่
วันนี้ เราก็อยู่กับ น้องเต้ยนะฮะ โอ้อันนี้ใช่พระเอก บาสเพชรบ้านแพงไหมครับ ใช่ไหมครับ
ตายแล้ว โอ้ยอยากอ่ะ
พระเอกบาสหรือเปล่าครับ
เมื่อคืนภาพหลุดใช่ไหมมีภาพหลุดไหม
ไม่ภาพหลุดเหรอครับก็ภาพออกไปจริงจังเลยครับ
เอาเหรอ ไม่หลุดเลยออกจริงจังเลยใช่ไหม
อ๋อจริงจังเลย
เอาเมื่อเช้าไม่รู้ตัวจริงๆไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ ถ้าผมไม่ทักก็คือไม่รู้ใช่ไหม
คือเดินออกไปยังบัก
คือผมมองว่าเอ้าใครวะแต่งหน้าเขียนคิ้วอยู่อ่ะตอนแรกผมไม่มองว่าเขียนแก้ไงนึกว่ากำลังลบหน้าเอ้าใช่หรือเปล่าวะเห็นยกเอ้าจันบาสนี่หว่า ความหาก็เลยบังเกิดขึ้นนะครับ
งงเลยอ่ะ
เออ
เอาจริงตื่นมาก็เฮ้ย ขึ้นเวทีเลยไม่รู้ว่าคนมองเอ้าทำไมคนมองกูแปลกๆงงเลย
เก็บของ เออ โอเคโอเคครับสนุกสนุกนะฮะสนุกสนุกสนุก
ล่าสุดออกคลิปเยอะแล้ว
เออ
ยังไม่ได้ไปดูเลยนะ
เออรอดูรอดู นี่ฮะพี่น้อง ตัวตอนะฮะก็ พี่ออส
เสียใจเสียใจด้วยนะไม่อยู่ด้วย2 วัน
โอ้จะไม่ได้ผมจะไม่อยู่กับน้องอีก2 วันนะครับ26กับ27นะครับ ต้องกลับไปทำภารกิจที่บ้านแพงนะครับเดี๋ยวก็ติดตามที่ช่องนะครับ เราก็คุยกันแล้วแหละ <laughs> ตบมือทำไม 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 เดี๋ยวจำคลิปนี้เอาไว้ ยังไงก็พี่ฝากดูแลน้อง น้องของพี่ด้วยนะ น้องสาวของพี่ด้วย <laughs> เสียใจไหมที่พี่ไม่อยู่2 วันเอาความจริง อ๋อ อย่าร้องไห้สิ อย่าร้องไห้
แอบไฟอ่ะเฮ้ยแอบไฟอ่ะ
นี่เมืองมันโยงเสียนบ่
เออ
มันเราก็หยิบบัตรมาโยงเห็นละเพื่อ
อ๋อแอบไฟไหม
ของมันก็อยู่ของมันดี
วันนี้พี่โกรธเต้ยมากเลย พี่ก็ย้ำแล้วย้ำอีก6 โมงได้ไหม6 โมงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างเดียวเลย
โอ้บ่เวลาเขาสำคัญเนาะเขาก็ต้องต่อเวลาไหม
อืม
แล้วพอถึงเราจะมีเวลากินข้าวนะ
อืมอ๋อคิดในแง่ที่ดีเอาไว้เนาะ
ต่อเวลา
แต่ว่ามันไม่คุ้มค่า
นอนบ่าย 2ตื่น4 โมงแล้ว
<laughs> มันไม่ไอ้แต่ว่าเรา นอนตั้งแต่เที่ยงไม่ใช่เหรอ
ไปบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม
<laughs> เราเข้านอนตั้งแต่เที่ยงครึ่งไม่ใช่เหรอทำไมนอนบ่าย 2อ่ะ
บึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม
บึ้มบัมมึงเหรอบึ้มบัม
ไอ
ตึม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 
<laughs>
ตอนแรกก็นึกว่ารีสอร์ทเปิดแม่งรีสอร์ทเปิดเช็คเอานี้นะว่า
ได้ข่าวว่าเมื่อเย็นอาจารย์อุ้ย ได้ข่าวว่าเมื่อเย็นอาจารย์บัส ได้ยินเสียงอาจารย์เต้ยร้องเพลงเหรอ ฝันหรือว่าอะไร
อ๋อ
<laughs>
ไม่ได้ยินเสียงคุยกันไง
อ๋อ
ทีแรกนึกว่าไอเดียกับไอเต้ยคุยกัน
อื
ก็เลยว่าเฮ้ย
ม
ทำไมสองคนนี้มันมาอยู่นี่มันมายังไงวะ
อืม
นั่งคิดอยู่
ต่อตั้งพูดตั้งหัว
ด้วยความที่เราเพิ่งตื่นมา ตื่นประมาณ5 โมงกว่า
อืม
อย่านั่ง
พอดีได้ยินเสียงเพลง ที่เขาเปิดอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็มีรถแห่อะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าดังแค่ไหนแต่ไม่รู้
รู้ไหมว่าเราจอดรถข้างกันอ่ะที่ปั๊มอ่ะ
อะไร
เออ
ผมสิย่างไปหาอายุถามว่าสบายดีบ่แต่ว่าผมพอไปดีว่าเอาให้ดี
ไม่รู้เรื่อง อะไร
พอมองไปเอ้า อาจารย์บัสนั่งทำอะไรอยู่บนรถ
เอาใช่เหรอ นอน ผมนอนอยู่
ทำไมอ่ะ
นอนมาไม่ได้เออไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ไม่แกเหนื่อยไงแกเล่นมาทั้งคืน
อ๋อ
เราเล่นมาหอดทั้งเบิดคืนเลย
อืม ความจริงวันนี้พี่จะมี แต่พี่ก็ไม่ดีกว่าความจริงว่าวันนี้พี่จะมีเยอะเลยนะแต่ก็ไม่ดีกว่า
โอ้โห
อาจารย์บัส
โอ
พอ้
ย
พอก่อน
ก็นี่แหละอเมซอนมองไปจอดน้ำไอ้บานนี่แหละไส้โจไป
เบรกไว้ก่อนช่วงนี้เบรกไว้ก่อน
ได้สามครับ
ความจริงวันนี้ผมจะซื้อไว้เยอะเลยนะ
เบรกไว้ก่อน
เดี๋ยวไปก่อน
มัน3 วันต่อกันแล้ว สุดจริง เอาจริง3 วันแล้ว
มันหวาน
ได้ข่าวว่าเมื่อวานเอฟเฟกต์กระจายเหรอ
เอฟเฟกต์กระจาย <laughs> รั่ว
ขนาดผมไม่รู้ไม่อยู่ในเหตุการณ์นะเอฟเฟกต์กระจาย
รั่วสุด
ตบมืออะไร ตบมืออะไร
วันนี้ต้องมีเพลงบิงจิงกระเบลนะครับ
กินคนเดียว
มันเป็นวันคริสต์มาสครับ
แล้วเพื่อนกินกับเบียร์ดิ
เอาละครับ
เพลง
เดี๋ยวผมก็จะไม่อยู่กับน้อง2วันนะครับ26 27นะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับว่าผมจะไปไหนนะครับ ก็จะกลับไปบ้านพัก2วันนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับแล้วก็28 29 30ก็มานะครับกับสาวน้อยแล้วก็
ฉากเลย ฉากเลย
ฉากเขาก็น้ำตาดิ ฉากวันนะ
ฉากขอกันน้ำตาโอ้ฉากกันสองอ่ะ
พี่ไปนะ ให้อยู่2วันนะ
ครับครับ
อุ้ยคนนี้เหรอใช่คนนี้หรือเปล่าที่ใส่เสื้อขอนแก่นอ่ะ ใช่ไหม <laughs> โอเคครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับทีมงานสาวน้อยพรุ่งนี้นะทีมงานสาวน้อยนะครับก็ทำการแสดงที่ จังหวัดสระบุรีเอ้ยสระแก้วนะครับแล้วก็ สามารถติดตามได้ทางพี่เพจสาวน้อยนะครับขายบัตรมีบัตรขายยี่
พี่มีเครื่องปริ้นไหม
ปิ้นอะไร
ปริ้นโน้ตเพลง
ปิ้นโน้ตเพลงมีไหม
แล้วส่งมาให้2วันเอามาให้
เออพ่อ แล้ว
ส่งมาให้ให้เต๋าส่งมาให้
เออเต๋า
แต่ปิ้นอะไรก็ส่งมาให้เลย
เพลง
เพลงอันพ่อบ่มีน้ำมูพ่อใส่แค่กระดาษนะเดี๋ยวไปปิ้นเป็น
เดี๋ยว ปริ้นเพลงให้พ่อเนี่ย
ส่งมาให้พี่เดี๋ยวพี่ไปปิ้นให้วันที่28อ่ะผมมา
เอา
มวย
28
28คนแล้วใช่ไหม
ก็คือที่โดดแต่เนาะว่ามืออื่นบ่มา
เออ เดี๋ยวมื้อผมไปหา
เดี๋ยวมืออื่นก็จะได้ดอกมืออื่นบ่แม่ง
ไปร้านเราก็ได้ไปร้านเราก็ได้
โอเค ถ้าจะปิ้นอะไรก็ส่งมาแล้วกัน
ไปร้าน ขางทาง
โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับดิ เสียใจ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนึงเป็นเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุดเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถามมือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
190 บาทค่ะ
119 บาท หยอกหยอกราคา 119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเราเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์
วันที่4เพลงพิวัตร เอาบอแพนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ